โอ้นี่มัน Infested Sky นี่นาเครื่องบินติดเชื้อโอ้โห นี่พวกเราไปล่ากันว่าเจ้าหมีคุณบอดี้แกรนดี้
ฮะ อ๋อ
โอเค
นี่
เครื่องบินหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
จัดไป
หัวตรงเนี้ยมันเป็นหน้าเครื่องบินเนี่ยใครรู้จักบ้างช่วยกันคอม้เมนต์ได้นะนี่แล้วตรงข้างๆเนี่ยก็เป็นปีกเป็นใบพัดอะไรอย่างนี้แต่ว่าเหมือนจะปีกหักแล้วนะ
โอ
มีพ่นด้วยอะดูดิ
ปีกหาย
ใช่แล้วข้างหลังเนี่ยดูมีหางเป็นไงเหมือนเครื่องบินป่ะอันเนี้ย
โอ้ เหมือนแล้วมันบินได้ไหมเนี่ยฮะกระพือปีกไงอะฮะ
เครื่องบินมันตกแล้วก็ติดเชื้อแล้วมันก็เลยมีขางอกออกมาเห็นปะ
แล้วพี่ต่อติดเชื้อเปล่า
ฉันเหรอฉันจะกลายเป็นซอมบี้มาเขมือบแกไงทุกหมี
แต่หน้าแกไม่น่าจะเขมือบได้อะแกไม่ได้ซอมบี้หรอกแกเป็นปอบ
เด ได้แกว่าฉันเป็นปอบได้นี่มานี่เลยฉันจะเอานี่
นี่มาบอกแกนี่
ฉันจะเอาตัวนี้แหละไปจัดการ Infested
จัดไป
499 Robux นี่ไป
โห
ลืมบอกทุกคนไปนะครับก็คือไอเกมนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนม็อบได้นะครับตัวละครของเรานี่เป็นตัวแมงมุมได้ด้วยนี่เปลี่ยน DNA ได้อิสระเลยสมมุติเราเป็นเจ้าตัวแมงมุมอย่างนี้ความสามารถของเราก็คือกระโดด วึ้ง
แกเป็น DNA นี่ได้ไหมเป็นออไหมได้ไหมอะ
ออกไหมเหรอลองดูดิเผื่อจะเป็นได้ก็ได้
ใช่
สภาพ
ไม่มีอะ
ฉันน้ำลายยืดเลยเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย
มาเอาด้วย
โดนตบจนน้ำลายยืดเลยเหรอ
แกเปลี่ยนดิเนี่ยเปลี่ยนได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นดาบได้นี่
ไหน เปลี่ยนเป็นดาบแล้วกันเย้
ความสามารถ
มีเปลี่ยนเป็นดาบแล้วน้ำลายยืดเย่ๆเลย
นี่ฟันได้แต่ว่าที่เราซื้อ Robux มาเมื่อกี้ตัวนี้เลย
นี่เหรอว้าว
SP 200เน
นี่ฮะ
่
เท่เกินเจ้าต่อข้า
ไปเลย
ตัวใหญ่
ไปลุยกันเลยไหม
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ไม่ใช่อีคิวซังไอ้บ้า
ยังเหรอ
โอ้ย
นี่ครับเราก็จะมาเริ่มเก็บ quest ตรงนี้นะครับถ้าเราจะเอาตัวนี้นี่เราสามารถรับได้ฟรีๆ
แกไม่ต้องเก็บ แกเก็บขี้มันเชื่อฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
รอขี้มันออกมาเก็บไปทิ้ง
โอ้ย quest ก็คือต้องเก็บเจ้าลูกกลมๆ DNA นี้ทั้งหมด85อันเหรอเนี่ย
ใช่แล้วมั่วแล้วต้องเก็บก้อนขี้มัน85
แล้วเราไปเก็บตรงไหนอะ
นี่ไงเชื้อไวรัส85 อัน
อ๋อเชื้อไวรัส
นี่เก็บแล้วก็ตามไปเรื่อยๆชึบ
โอ
นี่หมีวิ่งเลยปะล่ะ
้
นี่เหรอเราก็เข้าไปในนี้เหรอแล้วมัน
น่าจะใช่นะ
นี่ปลดล็อกนี่ได้กุญแจมาด้วยเฮ้ยเดี๋ยวต้องตี
ไปเล ย
นี่สมมุติเป็นดาบแล้วกันแล้วเราก็ตีได้ไหม
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างได้ไหม
ฮึบฮึบชึบใช่ไหม
เฮ้ยใช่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 
ตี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 นี่เรียบร้อยเดี๋ยวนะเราเป็นร่างนี้ก่อนธรรมดาก่อนโอเค
ถูกต้องแล้วเราต้องตี
ไอ้พวกกระจอกร่างธรรมดา
นี่เก็บก่อนนี่เราก็เก็บให้ครบเลย
ดาบ เก็บอะไรอ่ะ
85เนี่ยเก็บเชื้อไวรัส
ฮะ
DNA เนี้ยรวบรวมให้มันครบ
เชื้อไวรัส DNA ด้วยเหรอ
อุ้ยแต่อันนี้คืออะไรเก็บ stick มาอ๋อตีเหรอ stick อ่ะ
จะเป็นดาบตีของฉันอะ
เอาดาบตีดีกว่า
ชูเชงชูเชงนี่
ชัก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 เคยเห็นช้างหรือเปล่า
เดี๋ยว
นี่เราต้องเก็บให้ได้ 85เร็วรีบเก็บ
ฟันดาบไง
ได้
ชึบชึบชึบ
ได้กำลังฟันอยู่ฟันอยู่ฟันหยอ
อะกล่อง
นี่ ไหนกล่อง
นี่
เฮ้ยกุญแจ
อ๋อ
เอาไว้ปลดล็อกแล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกได้รางวัลต่างๆนะครับเอากุญแจไปเปิดกล่องนี่ไงกล่องข้างล่างก็มีนี่ลืมเก็บเลยนี่ไงตรงนี้
เก็บ ด้วยเก็บด้วย
เจ้าต่อตอร์ปิโดแกนี่บอดี้ดูนี่สิ
อุ้ยได้เงิน
ไม่เจ้าหมี
อาจึงอา
ไม่เจ้าหมี
เฮ้ยทำไมเป็นหมาเจ้าหมีเป็นหมา
จึง
เอาไปไหนอ่ะ
ฉันไม่ใช่หมาฉันเป็นจิ้งจก
แกเก็บมาจากไหนเนี่ยเจ้าหมี
นี่ไงข้างบนนี้ไงก็เลยได้นี่ไงเจ้าต่อตอร์ปิโดแกปีนขึ้นไปเลย
ใช้กุญแจเหรอโอเคเปิดเหรอโอ้นี่ไงเปลี่ยนเป็นหมาแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อเป็นม็อบ
นี่ทุกคนก็คืออย่างที่บอกนะครับก็คือกล่องเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นสัตว์ต่างๆได้โดยการเปิดกล่องได้แล้วมันก็คาบแบบ
มา
<laughs> คาบสติ๊กอะคาบไม้ เนี่ยฟึบ
อ่ะ นี่ฉันก็คาบอยู่เจ้าต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าจะแคมป์ไฟต้องใช้ไม้ stick เหรออ่ะปุ๊บเราก็วาง
ได้
เฮ้ยแล้วมันก็เป็นไฟ อ๋อ
เพลิงนั่นเอง
เป็นคบเพลิงส่วนพวกแกอ่ะคบไม่ได้
ปีนขึ้นแล้ว
อ่านไงว่าแล้วแกแล้วพูดคำนี้
แกคิดว่าพวกฉันอยากคบแกมากเหรอ
อย่า ฉันไม่สนทนากับพวกแกแล้วอุ๊ยข้างบนเจอหุ่นยนต์เหรอ เฮ้ยหุ่นยนต์มันทำลายเอา มาไกด์บอกปุ๊บแล้วก็ไม่ช่วยทำลายคืออะไรนี่คือ Lace Factory โรงงานสินะไม่ไหวละเราต้องเปลี่ยนร่างเป็นฟู
ช่วยหมีด้วย
เจ้าหมีฉันกำลังไปช่วยฉันกำลังไปช่วย
ช่วยหมีด้วย หมีออกมาก่อนตาย
อ่ะ เดี๋ยวแกเจออะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้ำมันเจ้าเครื่องบินแบบธรรมดามันยังไม่กลายร่างทุกคนนี่ไงมันนี่อยู่เพราะฉะนั้นเปิดก่อนปึ๊บปึ๊บนี่มีลูกกลมๆเชื้อไวรัสออกมา DNA ไปตีจิ้วจิ้วจิ้วเรียบร้อย อุ้ยมันกลายร่างแล้ว โอ้นี่ไงเราปลุกผลตื่นของมันเราก็ยิงด้วย
ระวังนะเจ้าต่อเดี๋ยวยายช่วยฟันมันให้นี่แน่นี่แน่
เอ้ย ฟันมันฟันมัน
จ้า
เฮ้ยหลบหลบหลบดิดิจิ้วจิ้วจิ้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยหลบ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 
โอเค มาเฮ้ยหลบนี่สบายมาก
หลบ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  โอ้แกสุดยอดมากโอ้โหยินดีด้วยเจ้าต่อแกเก่งมากๆเลย
เรียบร้อย ตายไปซะ Infested Sky เจ้าเครื่องบินปีศาจตอนนี้เราได้ทั้งหมด81ลูกเฮ้ยตรงนี้มีอีก
เอาเก็บเลยเจ้าต่อโอ้โหนี่เนี่ยพัง
83 84 85ปลดล็อกแล้ว
แล้วต่อ มันยัง
ฉันจัดการมาแล้วแล้วฉันก็ได้ตัวนี้เลยเครื่องบิน
ว่าได้เครื่องบินด้วยอ่ะ
นี่ไงถ้าเกิดกด E คืออะไรอ่ะ อ๋อพุ่ง
Oh my god.
ว้าวพุ่งได้กด R เฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างก็เอานี่อะไรอ่ะ
อ้าว แล้วแกมาได้ไงเนี่ย
ข้างล่างก็มีเหรอคุณบอดี้เนี่ย
ใช่มีกินสู้กับมันเดช
แต่ขอเก็บก่อนได้ปะแป๊บนึงฮึบฮึบฮึบเก็บเก็บเก็บเราโอเคเดี๋ยวเราจะลองสู้กับมันดูนะครับทุกคนแล้วมันจะสู้ยังไง
ใช่เอาสิเอาสิ มันโหดมากเลยนะแกต้องเปลี่ยนร่างเป็นดาบก่อนหรือเปล่าอันนั้นมันเอาไว้บิน
อันนี้ ตัวนี้ต่อสู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะดาบมันสู้ได้เหรอ
สู้ได้แต่ใช้เวลา
เราจะลองใช้ดาบนะครับ
สู้มันสู้มันเจ้าต่อ
เราจะไม่ใช้ฮักกี้ลองดูถ้าไม่ใช้ฮักกี้จะเป็นไงโอ้แต่ damage เบามาก
เรารู้
One eternity later.
ไม่ได้อ่ะครูบอดี้นานไป เปลี่ยนร่างก่อนดีกว่าเร็วกว่าเยอะ
จัดการเลยฮักกี้
นี่เอาชื่อเรียบร้อยปลุกมันตื่นมาแล้วแปลงร่าง
โอ้โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว
นี่มา
แกยิงมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ยิงเร็วมากเจ้าฮักกรีเนี่ย
โหดมาก
ยิงจิ้วจิ้วจิ้วหลบมาทางนี้ มาจิ้วจิ้วจิ้วเป็นไงล่ะเราต้องหลบระเบิดมันด้วยนะทุกคนมันจะพ่นระเบิดมา ฮึบชึบชึบโอเค เฮ้ยอย่าติดติดอุ้ยไม่เป็นไรเลือดเรามีตั้ง 2,000 แน่เอาไป
สู้เขาเจ้าต่อจัดการมันเลย
เรียบร้อยชนะแล้วคุณบอดี้
เย้
ไปซาลาก่อน Infested Sky นี่เราเก็บโอ๊บฮึบฮึบเก็บ DNA มานี่ชุบ นี่เราจะมาวิจัย DNA นะครับเราจะแปลงร่างเป็นตัวมันโอ้เก็บให้ได้165เลยเหรอจะถึงไหมเนี่ยนี่เก็บก่อนโอเคเอ้า
ยายมาแล้วเป็นเครื่องบิน
อ๋อเป็นเครื่องบินแล้วเหรอแล้วเจ้าหมีอ่ะ
ใช่เจ้าหมีเหรอเจ้าหมียังไม่รู้ไปไหนอ่ะเมื่อกี้ยายเดินออกมาก่อนเดี๋ยวยายจะไปออกตามหา
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องบินนะครับเครื่องบินติดเชื้อดิเรียบร้อย
มาทางนี้เลยมาทางนี้เลยนี่ข้ามลาวาไปก็ไปอีกฝั่งหนึ่งได้ละกด spacebar ทีนึงแล้วก็ E พุ่งไปเลย
ปึ๊บไป
ติดได้ไหมได้ไหม
อ๋อนี่เหรอโอ้ย
แล้วก็เปลี่ยนร่างของฉันใช้ร่างแมงมุมดีกว่า
นี่ร่างแมงมุมกระโดดไปได้นะครับทุกคนร่างแมงมุม
ใช่
ป้า
มันต้องโดดไปฝั่งนู้น
แล้วกิ้งลงตกลาวาเลยอะโอ้ทางดีๆไม่มีทางดีๆเลยเหรอ
ฉันหาไม่เจอฉันไม่เจอแต่ทางนี้ฉันก็ต้องไปทางนี้แหละ
จริงเหรอเรากระโดดข้ามลาวาได้ไหมลองดูว่าจะข้ามลาวาได้ไหมทุกคนมาลุ้นกันไป
ใช่
ว่าเหมือนเดิม ไอ้กว่าจะข้ามได้ฉันต้องปีนเถาวัลย์นี่เหรอ ขึ้นเถาวัลย์บนนี้ระวังตกลาวาก็พอ ถึงข้ามไปฝั่งโน้นเหรอเดี๋ยวนะมันจะข้ามได้ไหมไปจืบโอเคเรียบร้อยนั่นไงพวกเชื้อไวรัสต่างๆอยู่ตรงนั้นอุ้ยมีกล่องอยู่ตรงนี้แต่ว่ากุญแจเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกระโดดไปตรงนี้นะครับไปจำ ตกน้ำแบบบุกตกน้ำแบบบุกตกน้ำมาขึ้นมา
จ้าเอ๋อะอยู่ไหนอะอยู่นี่ <laughs> ว่าไง
นี่แกมาด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย
มาดิ
โอเคหลังจากนี้อันนี้จะขึ้นมายังไงอ่ะเขาบอกว่าต้องการตัวนี้สีน้ำเงินโอ้สามสีนี้เหรอถึงจะได้ตัวนี้เราไม่สามารถขึ้นไปเก็บได้งั้นเราตีอันนี้ก่อนได้ไหมก่อนไปเรื่อยครับเราจะได้มาเอ้ยลืมไปเราเป็นฮักกี้ได้นี่นา
ตีทีเดียวก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่เนี่ยชืดยืดยืดดีเรียบร้อยไม่รู้จะได้ครบเปล่าเนี่ยต้องหาให้ได้165เลยเดี๋ยวเราพยายามจะฟาร์มก่อนนะครับเพื่อให้ได้ Infested นะครับสกายเจ้าเครื่องบินติดเชื้อให้ได้อย่างรวดเร็วแต่ถ้าเกิดใครมีกุญแจอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดกล่องสะสมตัวอื่นได้นะซึ่งในเกมนี้เนี่ยในม็อบอ่ะมันจะมีหลากหลายมากเลยปลดล็อกฟรีนะครับนี่เยอะมากคือยาวเหยียดอ่ะเดี๋ยวให้ดู ยืดยาวมากแล้วก็มีเฉพาะ Robux ก็มีนะครับปุ๊บอ๊อปีน ว้าวข้างบน เยอะมากตรงนี้เก็บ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 เฮ้ยแล้วมีเจ้าเครื่องบินคอยเฝ้าอยู่ ไม่เป็นไร เจ้าฮักกี้สู้เขาฮักกี้ robot ฮึบฟึบ นี่เก็บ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 ให้หมดเรางกแล้วครับเก็บให้หมดตอนนี้มาเจอเจ้าเครื่องบินก่อนเครื่องบินตื่นตื่นมาตื่นมาสู้กันจึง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  ซ้ำซ้ำจึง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  จึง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 เรียบร้อยตื่นขึ้นมาโอ้โห ตื่นแบบอลังการมากเอาไป ฮักกี้ยิงเอ้ยเหมือนเลือดมันเยอะขึ้นบ้างทุกคนชุบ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  หนี ต้องหลบสีแดงๆนะครับที่อยู่ตรงพื้นชุบชุบยิง ชุบ นี่แหละมันพ่นมาพ่นมาพ่นกลับนะครับอุ้ยปากเหม็นมากเจ้าเครื่องบินตัวนี้นี่นี่มันเหลือ500แล้วมันจะพ่นไฟใส่เราชุบชุบเราก็พ่นเลเซอร์ใส่มันเราก็คือตัวทดลองของมันนี่แหละครั้งสุดท้าย เรียบร้อยได้แล้วเก็บเลย นี่ตัวมันก็ระเบิดหงายได้ของแถมอีกต่างหากเฮ้ยตรงนั้นเหมือนบ้านแม่มดเลยเราก็เก็บบริเวณนี้ไปก่อนฉันว่านะปราสาทอันนี้น่าจะมีของดีขอบุกเข้าไปหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้ทักกี้มาแล้วหุยมีจริงด้วยดีเอ้าต้องใช้กุญแจปราสาทเหรอเนี่ยอยู่ตรงสไลเดอร์เหรอสไลเดอร์สีแดงสไลเดอร์สีแดงมันอยู่ตรงไหนอะสไลเดอร์สีแดงเราต้องไปหาก่อนมันน่าจะอยู่แถวๆนี้สิอ๋อตกในนี้เหรอในนี้เขาบอก danger danger เราก็เข้าไป เด็กฮักกี้ตายไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวนะแผนที่นี้มันมีแผนที่แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าสไลเดอร์อยู่ตรงไหนเราเดินสำรวจก่อนอากาดี้
อ้ายเจ้าต่ออู้
นี่ฉันหาสไลเดอร์อยู่แกเห็นมั้งไหม
อะไรเด้อเหรอฉันเดี๋ยวฉันจะเดินเดินหาหาอยู่อ่ะฉันว่ามันน่าจะอยู่ตรง
เฮ้ยได้ไง นี่ไงนี่ไงสไลเดอร์สีแดง
นั่นแหละลองไปดูชี้
อ๋อมันอยู่ข้างนี่ไงสไลเดอร์สีแดงเราก็เก็บกุญแจปึ๊บเรียบร้อย
อ่ะเก็บเก็บเก็บเย้ย
ฮักกี้เก็บกุญแจแล้วปึ๊บแล้วก็มาเปิดที่นี่
อ้ายรอหมีด้วยหมีมาแล
ไหนไหนไหน้ไหนไหนเจ้า
ว
ไหนเจ้าหมี
หมี
หมีมาแล้วหมีได้ดีด้วย
เจ้าบู
ไหน
ตาใหญ่
อุ้ยโอ้ยโอ้
วิ น่ารักอ่ะ
เจ้าคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮลิคอปเตอร์
บินได้ด้วย
นี่ฉันจะเข้าปราสาทเจ้าหมีแกเข้ามา
นี่ไง เข้าไปเลยแกเป็นประสาทอยู่แล้ว
เว้ย นี่ฉันเอากุญแจมาได้ฉันจะมาเก็บอ๋อในนี้ก็จะมีอ๋อนี่ไงข้างในเข้ามาได้แล้วก็ขึ้นข้างบนเหรอเดี๋ยวข้างล่างก็มีโอ้เจ้าเชฟหมูเขาต้องการมีดกับไม้กายสิทธิ์
ไหน
ลงไปได้อีกปะอันนี้ก็ต้องใช้กุญแจเหรอเนี่ยข้างบนขึ้นไปได้เฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นร่างธรรมดาก่อนตอนนี้มองไม่เห็นแล้วโอเคเรากลับมาร่างธรรมดาแล้วปุ๊บเราก็ขึ้นไปเจ้าฮักกี้มันตัวเบลเลอร์เกินไปนะครับอุ้ยข้างบนเต็มเลยนี่เราก็เก็บให้หมดเลยปีนขึ้นไปได้อีกแล้วเนี่ยอ๋อนี่มันปีนมาชั้นบนตรงนี้เราก็เก็บตรงนี้แกดี้
เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บให้ทั่วเลยโหเพียบเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่นี้เดี๋ยวเราต้องทำลายแล้วก็เก็บ
ไอ้ล้ออยากล้อขี่ใส่ รงนี้ดีกว่ารอเครื่องบิน
บังอาจมาฉี่เหรอไม่ได้หรอก
ตัวอะไรอ่ะเครื่องบินปูหู ไม่เครื่องบินเป็นปีศาจเครื่องบินจะกินหมา
รู ร
เดี๋ยวก็หยิบเบูอร์เกอร์ก่อนแป๊บนึง
รูนี่ฉันกลายร่างแล้วโว
เครื่องบินเป็นปีศา จ กินเบอร์เกอร์ดูเครื่องบินอาละวาด
้ โอ
ว้ายเครื่องบินตั้วใหญ่ ไม
นี่ขยาย่ร่างได้ด้วยโอ้โห
เครื่องบินน่ากลัวจังเลยเว้ย
นี่กลับร่างเป็นเครื่องบินก่อน ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เครื่องบินปูหู
ยังไม่เลิกอีกเหรออะไรเนี่ยนี่เดี๋ยวนะตัวนี้เนี่ยนะราชา
ดูมีรัศมีมากกว่าแกกัน
มันบลูนี่มันบลูที่กินจุแล้วง่วงนอนน้ำลายยืดอ่ะไอตัวเนี้ย
อนาคตแกก็เป็นอย่างเงี้ยแคสเกมบ่อยๆ
ดูสภาพนี่ครับเราได้มาแล้วนะครับตัวนี้ Infested Sky นะครับเจ้าเครื่องบินติดเชื้อโอ้โหกว่าจะได้แต่ละอันโหดมากๆแต่กุญแจยังไม่ปลดล็อกเลยคือแมปนี้มีความหลากหลายมากเลยทุกคนอย่างไอตัวเนี้ยมันต้องการอาหารพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์อาหารเอเลี่ยนเราก็จะได้ของนะครับโอ้โหปลดล็อกแต่ละตัวมาแต่ว่าเราเป็นตัวนี้แล้วก็สบายใจแล้วนี่เจ้าหมีแกเลิกเป็นหมาได้แล้ว
ครับ นั่นดาบมาแล้ว
ว่าจะเอาใช่ไหมเจ้าต่ออุ้ยฉันมาหาเรื่องฉันเหรอฮะจะเอาใช่ไหมฮะ
เหรอ นี่แหละ
มาเลยมาเลยอ้าวเฮ้ยฉันเหลือ 80แล้วมาเอา
นี่แหละ นี่แหละพ่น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  เรียบร้อย บังอาจมาสู้กับฉันเหรอไม่มีทางหรอกฉันครองปราสาทไว้แล้วจะมา
เจ้าหมีไม่ใช่หมา
เจ้าหมี ฉันลืมอ่ะแกเป็นหมาบ่อยเลยเรียกเจ้าหมานี่เจ้าหมี
แกพูดอย่างนี้แกต่อยกับฉันดีกว่ามา
ฉันตีแกไม่ได้แกเป็นอมตะอ่ะ
ตัวประหลาดเลยตัวประหลาดตัวประหลาดเครื่องบินประหลาดเครื่อง
มาที่ตัวประหลาดเอาไปคาบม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 านู่นนะ
ตัวประหลาดตัวประหลาดตัวประหลาด ข้ามไปตรงนู้นไปข้ามไม้อยู่ตรงนู้นไปข้ามไป
คาบมา เราไปคาบไม้มาเร็ว
ทุกคน
ไปเร็ว
ทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ Infested Sky เรียบร้อยแล้วเครื่องบินติดเชื้อนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอไปเล่นแมปอื่นก่อนแล้วกันนะบาย
ใช่
ไอ้นี่ไปคาบมาเร็ว
นี่อะไรไปฆ่าหมานี่